สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับมีสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับ ผู้ที่รับชมหรือ เอฟ ซี หรือคนที่ ทำงานเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์หรือสนใจอยู่นะครับ อพอดีว่ามีปัญหา กับพี่คนหนึ่งนะครับก็โทรปรึกษาคุยกันนะครับก็ถึงได้เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะก็เลยเอามาแชร์ให้ชมกันนะครับ ปัญหาที่ว่าคือนะครับ บางท่านนะครับเห็นเครื่องเนี่ยเป็น off grid ธรรมดาแบบนี้นะครับ Pure Sine Wave Inverter นะครับเวลาใช้งานเนาะอย่างเอาไปติดตั้งในระบบบ้านนะครับเห็นเต้าปลั๊กมันมีรูเสียบสองรูนะครับ ก็กลัวว่าเสียบรูเดียวนะครับกระแสมันจะไม่พอหรือกระแสมันจะจ่ายได้ไม่เต็มที่ก็เลยเสียบสองรูนะครับเสียบสองรูไปขนานกันนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ test load ให้ลูกค้าอยู่เสียบสองรูนะครับพอร์ตที่หนึ่งออกไปพอร์ตที่สองออกไปแล้วก็เอาสองพอร์ตเนี่ยไปขนานกันที่เบรกเกอร์นะครับ มันทำได้นะครับแต่ต้องมีข้อควรระวังอยู่พอสมควรนะครับมันทำได้นะนะครับแต่อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับถ้าทำไม่เป็นหรือทำไม่ถูกหรือเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวมันผิดพลาดยังไงมาดูกันนะครับเต้ารับนะครับปกติเขาจะเขียน เอ็น แอล บอกไว้อยู่แล้วนะครับนะ เนี่ยนะครับแต่บางรุ่นก็ไม่มีเขียนอ่ะอย่างรุ่นนี้ก็ไม่มีเขียนว่า N อยู่ฝั่งไหน L อยู่ฝั่งไหน แต่นะครับ อ่าคนก็จะอนุมานได้ว่าอ่ารูฝั่งหนึ่งก็เป็น N อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น L นะครับ แล้วก็อนุมานไปอีกว่าสองฝั่งเนี้ยมันจะเหมือนกันนะครับก็เลยเอาเต้ารับนะครับนะ เต้ารับแบบนี้นะครับนะเสียบ ออกไปแบบนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวปิดเครื่องก่อน เสียบออกไปแบบนี้นะครับอีกฝั่งนึงก็เสียบแบบเดียวกันเนี่ยนะครับเสียบแบบเดียวกันนะครับ ออกไปนะครับแล้วก็ปลายสายนะครับปลายสายเนี่ย เอา เอ็น แอล ไปขนานกันนะครับในกรณีที่เต้ารับมันออกมาฝั่งเดียวกันเป็น N ฝั่งอีกฝั่งเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น L ในกรณีเนี้ยนะครับมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาคือเราสามารถเอาไปขนานกันได้ นะครับแต่นะครับข้อควรระวังก็ยังมีอยู่ดีถ้าเกิดสายนะครับสายซื้อมาสองเส้น นะครับ สีด้านในนะครับมันอาจจะเหมือนกันแต่ขั้วไม่ได้แปลว่ามันเหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ความหมายก็คือนะครับบางทีสายข้างในเป็นสีน้ำตาลกับสีฟ้า สีฟ้าเส้นหนึ่งอาจจะเป็น L สีฟ้าเส้นหนึ่งอาจจะเป็น N ทีนี้นะครับเมื่อเอาไปขนานกัน มันก็เปรียบเสมือนว่ามันช็อตกันอยู่นะครับถ้าเราเสียบสองเต้านะอันนี้นึกภาพออกนะครับ นะผมก็เลยอ่ะมีลูกค้าอ่าหลายท่านแล้วแหละนะครับที่โทรมาสอบถามเราสามารถขนานเสียบสองอันเอาไปขนานกันได้ไหมนะครับเสียบได้ขนานได้แต่ แนะนำเป็นปลั๊กกาวนะครับปลั๊กกาวมันจะมีแท่งกาวอยู่ตรงกลางนะครับมันจะไม่สามารถสลับขั้วกันได้แต่ตอนแรกที่ขนานนะก็ต้องวัดดูก่อนนะครับว่าสายไหนมันตรงกันไหม เอ็น แอล ตรงกันไหมนะครับถ้าเอาไปขนานกันโดยที่ เอ็น แอล ไม่ตรงกันมันจะช็อตเฟสนะครับเฟสจะชนกันนะครับก็เหมือน เอ็น แอล จับมาช็อตกันนั่นเองนะครับลูกค้าท่านหนึ่งซ่อมเครื่องไปนะครับเสียบปลั๊กเต้าเดียวนะครับใช้งานได้ พอเอาอีกอ่าอีกสายนะครับที่คู่กันมาเสียบอีกเต้าหนึ่งช็อตเลยเครื่องตัดเลยยังดีที่เครื่องตัดทันนะครับปรากฏว่าสรุปก็คือเฟสชนกันนะครับนั่นเองนะเพราะว่าเราเราไม่แน่ใจนะว่า เอ็น แอล มันออกมาเหมือนกันไหมทั้งสองฝั่งนะครับนะปกติแม้กระทั่งออกจากโรงงาน เอ็น แอล ยังไม่เหมือนกันเลยนะครับบางทีมันสลับกันอยู่ถ้าเราขนานปลั๊กมาแบบนี้เอาปลายสายสองเส้น เอ็น แอล มารวมกันนะครับมันกลายเป็นช็อตเฟส นะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยที่สุด ใช้พอร์ตเดียวก็พอแล้วนะครับนะ สองพัน วัตต์ สามพัน วัตต์ใช้พอร์ตเดียวก็เอาอยู่ มันไม่ได้กระแสรุนแรงขนาดนั้นนะ แต่ใครจะขนานพอร์ต ขนานสองปลั๊กก็ขนานได้เหมือนกันแต่ต้องวัดดีๆต้องมั่นใจว่า เอ็น แอล มันตรงกันถึงเอาไปรวมกันได้นะครับต้องวัดก่อน นะครับนะหรือง่ายๆเลยนะครับปิดเครื่องไว้ก่อนเสียบปลั๊กไว้ ปลายสายทั้งสองเส้นตัดก่อนแล้วก็ใช้มิเตอร์วัดนะครับตั้งไปย่านวัดที่มีเสียงธรรมดาก็ได้มาจี้สายถ้าสายมันพอร์ตเดียวกันเส้นเดียวกันจี้เข้าไปมันก็จะมีเสียงนั่นเองก็หมายความว่ามันเป็นพอร์ตเดียวกันนะครับ ก็แค่นั้นเองนะก่อนที่จะรวมสายก็ต้องวัดก่อนให้ชัวร์ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเสียบออกไปแล้วไปรวมสายเลยนะครับ นะทีนี้ ยิ่งแล้วใหญ่ถ้าเป็นปลั๊กสองขั้วแบบนี้นะครับถ้าเป็นปลั๊กสองอันแบบนี้ไม่แนะนำให้ขนานเลยนะครับถ้าเสียบเข้าไปอ่ะยังยก กรณีถ้าเราติดตั้งครั้งแรกเราเสียบไว้อย่างนี้ปุ๊บอ่า ตัวที่สองก็เสียบไว้เหมือนกันนะครับเอาสองฝั่งมารวมกันนะครับทีนี้เกิดมีใครสักคนไปถอดปลั๊กปุ๊บ นะครับแล้วเอามาเสียบเข้าใหม่แต่เสียบไม่เหมือนเดิมดันสลับด้านแบบนี้เสียบเข้าไป ช็อตอีกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะขนานสองพอร์ต ต้องรู้ว่าทำยังไงแล้วก็ต้องทำเป็นนะครับ นะต้องรู้ว่าทำยังไงแล้วต้องทำเป็นด้วยแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนผมก็เลยแนะนำให้ใช้พอร์ตเดียวหรือแยกแยกโหลดไปเลยยิ่งดีนะครับถ้าจะใช้กำลังวัตต์เยอะจริงๆก็แยกโหลดนะครับแต่ถ้าถ้าจะไปต่อเข้าไฟบ้านที่จริงพอร์ตเดียวก็พอแล้วนะครับนะ พอร์ตเดียวก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องไปขนานพอร์ตนะมันเสี่ยง อย่างยกตัวอย่างติดระบบไว้แล้วเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่เข้ามาตัวนี้อาจจะขั้วออกมาตรงนะครับใช้งานได้เปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่เข้ามาเสียบเข้าไปสองพอร์ตช็อตเลยนะครับถ้าตัดทันก็แล้วไปนะครับแต่ถ้าตัดไม่ทันล่ะนะครับอินเวอร์เตอร์ก็เสี่ยงพังนะครับเพราะฉะนั้นใครจะขนานสองพอร์ตนะ ให้คิดดีๆนะครับแล้วก็วัดสายดีๆก่อนที่จะขนานกันนะครับพอร์ต output นะนะครับมันขนานกันได้แหละแต่ต้องมั่นใจว่า เอ็น แอล ขั้วไหนนะครับต้องมั่นใจนะครับไม่ไม่งั้นเอาไปขนานปลายสายมันก็เหมือนจับ N กับ L มาช็อตกัน นะครับนะ อันนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับก็ ฝากไว้เป็นนะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็คงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนใครนะครับที่อ่าทำไมถามว่าอ่าเห็นแต่รีวิวเห็นพูดนี่พูดนั่นไม่ลงคลิปซ่อมสักทีนะครับย้อนนะ รบกวนย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้คลิปซ่อมผมซ่อมตั้งแต่ต้น ยันจบมีหลายคลิปเลยนะครับไม่ขาดอย่างเดียวคือแกะเครื่องให้ชมนะครับนะลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมก่อนช่วงนี้ผมบอกไว้แล้วว่างานผมยุ่งมากไม่มีเวลาซ่อมเอ่อทำคลิปซ่อมตั้งแต่ต้นจนจบเพราะฉะนั้นใครอยากดูคลิปซ่อมแบบเต็มรูปแบบย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะไม่เก่ามากนะย้อนกลับไปแค่นิดเดียวก็จะเจอแล้วนะครับหลังๆจะเป็นคลิปรีวิว อินเวอร์เตอร์แล้วก็คลิปสาระความรู้มาพูดคุยให้กันฟังนะครับคลิปซ่อมก็ย้อนไปนิดนึงนะครับนะลงทุนย้อนไปนิดนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งด่านะครับนะ ย้อนไปดูก่อนนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ค่อยถามนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ